ครับสวัสดีพี่น้องสุหมองสุบอนนะครับวันนี้ได้ เนื้อต้มแซ่บคือเก่าล่ะพี่น้องเนื้อต้มแซ่บกับผักแล้วก็มีหม่ำน้ำพี่น้องหม่ำเนื้อโอ้บ่เห็นเนาะครับหม่ำเนื้อเดี๋ยวๆย่างให้พี่น้องเบิ่งกัน นี่นะครับหม่ำเนื้ออาจสิบ่เห็นนะครับบ่เต็มจอนะ มากินน้ำกันแซ่บๆครับพี่น้องโอ้ยจักมันยังกัดดอก นะ เอาเราก็กินเด้อพี่น้องเด้อ ครับมาครับพี่น้องกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าล่ะ กินกับต้มแซ่บพี่น้องมื้อนี้ได้ต้มแซ่บ ต้มแซ่บเนื้อคือเก่าล่ะพี่น้องนะ ถ้วยแก้วเข้าจอบ่ได้ แซ่บฮ้อน ฮ้อนดีครับ <coughs> เอา โอ้ยสมัครพี่น้องไงว่างั้น เดี๋ยวหันใจบ่ทัน <laughs> โซแล้วก็จ้ำแจ่ว พี่น้องแจ่ว แจ่วมีสองอย่าง มีกระดูกน้ำจน <laughs> ว่านบ่มีกระดูก แซ่บคือเก่าเลยพี่น้องมั้ย มีแต่แนวแซ่บครับ เสียงดังหน่อยหยอกกัน บ้านไหนนอนอยู่ ยังบ้านเด็กพี่น้อง ตอนนี้ยังมื้อแลงเลยพี่น้องกินข้าวอยู่ <coughs> ไฟอาจสิสะท้อนแสงจังหน่อยครับพี่น้อง ไฟบ่แจ้ง ว่าสิไปกินข้าวแลงก็อดบ่ได้พี่น้องมันแซ่บ อันนี้เอิ้นว่ากินข้าวแลงนะพี่น้อง <coughs> ต้มแซ่บเนื้อครับพี่น้อง คักอีหลี คิดอยากมันก็แซ่บ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อครับช่องใหญ่เหวง เสียงรถเกี่ยวข้าวพารวยแล้วก็ ฝากช่องน้องแพ้วนำเด้อพี่น้องเลย แพ้วกิ๊บกินแซ่บแฟนเพจเด้อพี่น้องนะ สวัสดีสุขุมสุขคนครับผม